โอเค แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ กิจกรรมอย่าลืมนะแฮชแท็กของสิงโตแฮชแท็กอะไรแฮชแท็ก
Weekend Power
Weekend Possibility X สิงโตขออีกรอบแฮชแท็กของสิงโตคือแฮชแท็ก Weekend Possibility X สิงโตถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพบกับอีกหนึ่งโมเมนต์สุดประทับใจจาก singtoprachaya ค่ะ
ขอพูดคุยกันก่อนสักนิดนึง สิงมีปัญหาเรื่องการร้องเพลงมาตลอดนะครับผมเพราะฉะนั้น <laughs> ผมไม่ได้ร้องเพลงแบบ ฮะ เนี่ยผมตอนแรกผมมั่นใจมากเลยนะเพราะวันนี้พอเจอหน้าทุกคนผมลืมเนื้ออีกแล้ว สัญญาณก่อนว่าถ้าร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับผมแล้วก็ท่อนไหนที่สิงร้องผิดไปร้องสวนเลย ร้องสวนเลย โอเคครับ
เอาเพลงอะไรแล้วพี่สิงห์บอกเลย
ไม่เป็นไรปะ
อันนี้ ทัดมีป่ะ
ไม่เป็นไร
หรือไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไร ก็เพลงยากเกินนะ
อืม
มันก็พอที่จะรู้ตัวมันนาน
เพลงไม่เป็นไร
คงถึงเวลาสักที อยากให้เธอได้เป็นตัวเองได้เป็นเหมือนเก่า อยู่กับฉันคงเหนื่อยใจ อยู่กับฉันคงยากไป ถ้าไม่ไหวก็อย่าทน
กังวล
กังวลว่าเธอไม่ผิดนะ
มันร้องยากเลยไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายกัน
สิ่งใจเย็นใจเย็น
คำว่ารักที่จบลง
ร้อง
อาจเป็นฟ้ากำหนดไป ปล่อยให้เธอไป
ทำได้แค่นั้น ไม่เป็นไรเลยถ้าเธออยากไปฉันจะไม่ดึงรั้งเธอไว้ ไม่เป็นไรเลยถ้าเธอต้องการฉันจะไม่ขวางให้เธอหนักใจ ออกไปเจอคนที่เธอใฝ่ฝันไม่ต้องห่วงฉันได้ยินไหม เพื่อเธอทนไหว ปล่อยฉันร้องไห้คนเดียวก็พอ ใจเย็นใจเย็น ไม่เป็นไรเพลงไม่เป็นไร
อยากขอบคุณไหมอ่ะ
ขอบคุณนะที่เคย
ร่วมทางกันมาถึงแม้ว่าจะปวดใจ
แต่จะไม่เป็นไร
สักวันเราจะหายดี อยากให้รู้ไว้เสมอ เธอมีฉันที่ตรงนี้ เก็บความทรงจำที่ดีเอาไว้ ไม่เป็นไรเลยถ้าเธออยากไป ฉันจะไม่ดึงรั้งเธอไว้ ไม่เป็นไรเลยถ้าเธอต้องการ ฉันจะไม่ขวางให้เธอหนักใจ เอาไปเจอคนที่เธอใฝ่ฝัน ไม่ต้องห่วงฉันได้ยินไหม เธอเจอแล้วฉันทนไหว ปล่อยฉันร้องไห้คนเดียวก็พอ
น้องไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย มันตื่นเต้นแล้วเยอะมากเลยอ่ะ
จริงแล้วเลือกเพลงยากไปเนาะ เรายังร้องแทบไม่เป็น
ต้องแบบมันเป็นเพลงใหม่นั่นแหละ
เพลงเก่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาเพิ่งออกมาร้อง ไม่เป็นไรเลยถ้าเธออยากไป ฉันจะไม่ดึงรั้งเธอไว้ ไม่เป็นไรเลยถ้าเธอต้องการ ฉันจะไม่ขวางให้เธอหนักใจ แต่เธอทนที่เธอใฝ่ฝันไม่ต้องห่วงฉันได้ยินไหม เธอเธอแล้วฉันทนไหว ปล่อยฉันร้องไห้คนเดียวก็พอ
อีกเพลงหนึ่งอะพอได้ไหม ไปหาทัศนีก่อน ทัศนี
เก่งมาก
เดี๋ยวเพลงเนี้ย ไม่ร้องคนเดียวละ
ชื่อภาษาไทยชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะลืมทัศนี
จะไม่ร้องคนเดียวเลยเพลงนี้
ความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
เดี๋ยวร้องกับน้องเพราะว่าน้องบอกว่าน้องชอบเพลงนี้ ร้อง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 เหมือนกันเพราะ อ่ะก็ไปถามน้องได้น้องชอบจริงๆ แต่ว่าเพลงต่อไปเพลงต่อไปผม อะไรนะครับ น้องมีหลายคนมากแต่ที่พูดถึงนี่คือพูดถึงคริสครับผม เราไม่ ไปต่อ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 ไป อ่ะผมบอกชื่อเพลงเลยครับผม ความรักไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าร้องได้
อันนี้ร้องให้ใครคะ
ช่วยกันด้วยนะครับไม่ไม่ถ้าเกิดเปิดเนื้อครับร้องตาม
ร้องให้ใคร คะ ความรักไม่ร้องให้ใครคะเพลงนี้ อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออ๋ออ๋อ จุดฉันแล้วฉันเข้าฉันเที่ยวเพลงนี้ร้องง่าย
สิ่งที่เธอเป็นฉันเข้าใจนะ
ที่เธอเป็นฉันเข้าใจนะ
รักครั้งที่เธอได้ผ่านมาทำให้เธอ
ทำให้เธอ
มีน้ำตา
มีน้ำตา
ทำให้เธอ
ทำให้เธอยังไม่พร้อมจะเปิดใจ
ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ ถ้าฉันเป็นเธอก็คงกลัว
ถ้าฉันเป็น
รักแล้วเธอต้องเจ็บอีกไหมรักที่เจอ
รักที่เจอ
ทำให้เสียใจ
ทำให้เธอมองว่ารักเป็นแบบนั้นฉันเข้าใจคงต้องใช้เวลา
ทำให้เธอมองว่ารักเป็นแบบนั้นฉันเข้าใจ คงต้องให้เวลา ลบเรื่องราว
ลบเรื่องราว ร้ายๆที่ผ่าน
ร้ายๆที่ผ่านมา
เรื่องนั้นไม่
เรื่องนั้นไม่เป็นไร แต่ฟังฉันหน่อยได้ไหม
ฟังฉันหน่อยได้ไหม
ถ้าเธอเลิกกลัวที่จะรักฉันพร้อมเป็นคนที่จะรักในวันนั้น
ถ้าเธอเลิกกลัวที่จะ รัก ฉันพร้อมเป็นคนที่จะ รักแต่วันนั้นกับวันนี้
กับวันนี้ ฉันหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่า
เก่าที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรัก
ที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรักให้ฉันได้ทำให้เธอมีความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น
ให้ฉันได้ทำให้ แค่ ให้ จะรู้ว่ารักไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น
I won't make you cry. Look into my eyes. เธอเชื่อใจฉันได้
เธอเชื่อใจฉันได้
ว่ารักไม่น่ากลัวอย่างนั้
รักไม่น่ากลัวอย่างนั้น
น Trust me แค่ลองเปิดใจให้ฉันได้รักสักครั้งก่อน
ก่อน
ความรักที่ดีที่ทำให้เธอตกอกก่อน
ออกก่อน
ไม่เป็นไรหรอกถ้าเธอยังเจ็บกับเรื่องที่ได้เจอไม่ปิดตัวเองเอาไว้เลยฉันเข้าใจคงต้องใช้เวลาลบเรื่องราวร้ายๆที่ผ่านมา
เข้าใจ ว่าฉันใช้เวลา เรื่องนั้นไม่เป็นไร
แต่ฟังฉันหน่อยได้ไหม ถ้าเธอเลิกกลัวที่จะรักฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักในวันนั้น
กับ
กับวันนั้น เชื่อหรือเปล่าจะไม่เหมือนเก่า ที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรักให้ฉันได้ทำให้เธอมีความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น ลบความจำเมื่อวานทิ้งไป อยากจะใช้ใจฉันทำให้เธอได้เข้าใจความรัก เธอเลิกกลัวที่จะรักฉันพร้อมเป็นคนที่เธอรักในวันนั้น กับวันนั้น เชื่อหรือเปล่าจะ ไม่เหมือนเก่า ที่เขาให้เธอนั้นไม่ใช่ความรักให้ฉันได้ทำให้เธอมีความรักแค่เธอลองให้โอกาสจะรู้ว่ารักไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น I won't make you cry. Look into my eyes. เธอเชื่อใจฉันได้ ว่ารักไม่น่ากลัวอย่างนั้น I won't make you cry. Look into my eyes. เธอเชื่อใจฉันได้ ว่ารักไม่น่ากลัวอย่างนั้น
สิงโตปราชญาค่ะ โอ้ยไปไหน ร้องเพลงเพราะ
ตึงๆเลยผมออกผมลงเลยได้ไหม
ไม่ได้เราไม่ต้อง เก่งมาก
เก่งมาก
เสียงเพลงเมื่อกี้คือเพราะมากตอนที่ดูดิทุกคนเหมือนต้องมนต์ตอนที่คุณหยุดปุ๊บทุกคนแบบตบมือให้กำลังใจสุดๆเออ
ไม่น่าเราผมไม่ได้ยินเสียงร้องตามเลย
ไม่เขาอยากฟังเสียงคุณแบบเคลียร์เคลียร์เออ หลายๆคนให้กำลังใจสุดๆนะคะน่ารักมากกับ moment
ลุ้นลุ้นว่าจะเพี้ยนไหมใช่ไหมครับ
ไม่เพี้ยนสิไม่เพี้ยนไหมคะไม่เพี้ยน
เพราะมาก
แล้วคือ คือเหมือนทุกคนส่งกำลังใจ ดูทุกคนแบบเมื่อกี้ที่พี่ดูทุกคนรักเธอมากนะจริงๆเนาะแทบจะร้องตามแบบสายตา
ร้องไห้แล้วคืออะไร ร้องไห้แล้วคืออะไร
อ่ะวันนี้ครบทุก
จูบหน่อย
moment นะคะทั้งช่วงเวลาที่เราได้คุยกันได้เล่นกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆด้วยนะคะขอบคุณสิงโตมากๆนะ
ขอบคุณครับ
ที่มามี moment ฟินๆให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็ให้ King Power ด้วยนะคะอ่ะช่วงนี้อัปเดตผลงานดีกว่าว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีผลงานอะไรให้พวกเราติดตามกันบ้างอ่า
จริงๆทุกคนน่าจะทราบอยู่แล้วว่าซีรีส์ยังไม่เปิดกล้องนะครับคิดว่าน่าจะได้เปิดกล้องแบบ ยังไม่มี official ที่ตายตัวว่าจะเปิดกล้องช่วงเดือนไหนแต่ว่าน่าจะช่วงทำไมผมผมพูดไม่ชัดหรอ
นะคะ
จ้า
น่าจะเปิดกล้องในช่วงเดือนพฤศจิกา
อ่า
ตอนนี้คร่าวๆนะครับแบบกว้างๆไปก่อน
อีกไม่นานเกินรอ กว้าง
ใช่แล้วก็แล้วก็น่าจะได้ดูกันในช่วงต้นปีหน้า
ๆอื
เผลอๆอาจจะไปกลางปีเลยก็ได้
ม อ่าฮะ
ต้นปีหน้าเพราะว่าต้นปีหน้ายังมีซีรีส์เรื่องผมที่ที่ผมมี
นานนะ
plan on ไว้ที่ถ่ายไปแล้วก็คือ
รักจะตาย
รักจะตาย My Miracle
รักจะตาย
นี
ภาวนาให้
่
on ไม่ชนกัน
เออ
นะครับ
มันจะได้แบบเดี๋ยวมันแข่งกันฟินจิกหมอนไง
ใช่ปกติผมต้องสาบอย่างหนึ่งก็คือซีรีส์สองเรื่องมักจะชนกันเสมอ
โอ้ไม่เป็นไรถ้ามีกี่เรื่องก็ดู มีกี่เรื่องก็ปังนะก็เดี๋ยวจะมีก็ซีรีส์เรื่องใหม่ที่เดี๋ยวกำลังจะถ่ายทำนี้ก็เล่นคู่
มี
กัน
E X Morning ใช่ครับเล่นคู่กับเฟสครับผม
และ ยัง เอ๊
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยผมย้ำชื่อเรื่องจนทุกคนน่าจะจำได้กันหมดแล้ว
เออนะชื่อชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
เพราะแฟนเก่าเปลี่ยนแปลงบ่อยครับผม
เปลี่ยนแปลงบ่อย
E X Y เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ่อย
เอาเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ่อยเปลี่ยนแปลงบ่อย
นะคะ
ใครพูดก็ไม่รู้
เออใช่เดี๋ยวว่า
ไม่ได้ยินคนพูดวิ่งไปนู่นแล้ว
เออ อ่ะก็มีผลงานเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเห็นบอกว่า
ใช่ครับ
ต้องบอกว่ามีแฟนหลากหลายประเทศ เดี๋ยวจะมีแฟนมีตไปต่างประเทศด้วย
ก็จะไปมีไปพบเจอกับแฟนๆนะครับผมแต่ว่าที่ประกาศออกมาแล้วน่าจะเป็นสิงคโปร์
อ๋อ
เดี๋ยวผมประกาศ official เลยใช่ไหม
Official แล้วสิงคโปร์
ยังไม่ออฟอ่ะมันมีที่ไหนอ
นี่ก็คือแฟีนคลับคุณนะต้องดูคิวให้คุณนะ
ก
จริง
เออ
ทุกวันนี้ผมถามจากแฟนคลับนะว่าไอ้งานวันนั้นมีอะไรนะ
เอ๊ะ เอ๊ะงานวันนี้มีอะไรนะ วันนี้มางานที่ไหนนะ
จริงเพราะว่าจำได้เหรอครับ
แหม โอเคค่ะต้องบอกว่าวันนี้ก็เป็น moment ฟินๆนะคะ ก็ต้องขอบคุณสิงโตมากที่มามอบ moment ฟินๆ เห็นไหมต้องบอกว่าทุกอย่างทุก moment เป็นไปได้ทุก weekend ที่ King Power ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็น moment ที่ เก้า แล้วที่ให้เหล่าบรรดาแฟนคลับมากรี๊ดสุดฟินนะคะ ก็ใกล้จะวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอีกหนึ่งวันก็คือวันสุดท้าย ยี่สิบแปดกันยายน
ยี่สิบแปดใช่ไหมพี่เตพี่นิวนะครับผม่
ใช นะคะ ก็มาให้กับทุกคนได้ฟินกัน ใครที่เป็นแฟนคลับก็แวะมากันอีกได้ ให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะอ่ะสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้สิงโตฝากงาน King Power Weekend Possibility ให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับแล้วก็คนที่ติดตามผ่านทางโซเชียลหน่อยค่ะ
สำหรับแฟนคลับนะครับน่าจะได้มาอยู่ที่ King Power อยู่แล้วได้มาเดินชมงานเรียบร้อยแล้วแต่สำหรับใครที่ผ่านมาผ่านไปในโซเชียลนะครับผมทางช่องทางไลฟ์หรือว่าผ่านไปเห็นทางช่องทางช่องทางไหนก็ตามแต่นะครับผมฝากงาน King Power Weekend Possibilities ด้วยนะครับผม ก็อยากให้มาเดินซื้อของหรือว่าเดินเที่ยวกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็วันที่สิบแปดเนี่ยยังมีงานอีกวันหนึ่งนะครับผมที่คุณจะได้เจอกับพี่เตพี่นิวด้วย
ยี่สิบแปด อ่า
ฝากด้วยนะครับ
ใช่ นี่ยี่สิบแปดกันยายนค่ะ อิ่มฟิน มี moment ฟินๆ ได้ใกล้ชิดนะคะ กับศิลปินคนโปรดแบบนี้แน่นอน
ใช่ครับผม
นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ moment ฟินๆของเราในวันนี้เนี่ย จบลงอย่างสวยงาม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเชิญชวนทุกคนมาถ่ายภาพเซลฟี่กันดีกว่า
ได้
นะคะอ่าโอเคไหมโอเคไหมอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับสิงโตแล้วก็ King Power หน่อยค่ะ ทุก moment เป็นไปได้นะคะกับพี่อาค่ะ ที่มามอบความฟินให้กับเราขอบคุณมากนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ moment สุดประทับใจแบบนี้ยังมีให้คุณนะคะได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ